เอาออมเมอร์ โอ้โหป้าย
ได้ไหมพี่
ได้ มีเบลมันมีครูอยู่ด้านซ้าย อ๋อบอยคนอยู่แถวนี้เต็มเลยอะ
อ๋ออยู่ตรง
มาตรงนี้
ตรงนี้มีตัวใหญ่อ่ะผมได้นะ
กูเก็บได้นะ แต่ว่ากูเอามาไหมเนี่ย ไม่ใช่ไม่ได้
ไม่เอามา
ไม่มีนะ
เออโอเคดีมาก แต่ก่อนตรงนี้มันชอบมีตัวใหญ่ ใหญ่ดักท่อ
จะไปที่บอสไหมหรืออันไหนดี
เฮ้ยพี่ได้ยินเสียง
เฮ้ยใช่ ใช่ด้านหน้ามึงด้านหน้ามึง
สังกะสีสังกะสี
โอ้ยข้างบนข้างบนกูเห็นแล้วขึ้นไปข้างบน เข้าไปข้างในอ่ะ บอสมันอยู่ด้านในอ่ะมันขึ้นระเบียงไปแล้วเนี่ย
มีผีตรงนี้ ได้ ต้องเคลียร์ผีตรงนี้ก่อน
เคลียร์เงียบได้ไหม
มีมีดป่าอยู่น่าจะเงียบอยู่
เฮ้ยเชี่ยวตัวไฟอยู่ข้างๆกู มันยิงบอสละ โอ้ยต้องย่องไปเลยควายตัวไฟอยู่ข้างกู เนียนเนียนเข้าไปเลยมันยิงกับบอสอยู่
ยิงเข้าไปเลยนะพี่ ผมอยากคิมโบ
เดี๋ยวกูล็อกด้านซ้ายอ่ะมึงล็อกข้างขวา
ได้ได้
กูเล็งขวาไปก่อนนะ กูปรับเป็นลูกซองอะไอ้ตอนนี้ ไม่น่าจะรู้
ไม่ยิงบอส
ร้อน
มันเห็นมันรู้อ่ะ
ไหวไหม ออก
เฮ้ยผมตกอ่ะ
เจ็บคนหนึ่ง โอ้ ระเบิดแกะระเบิดพิษไปสัตว์
มันรู้ว่ามาเพราะว่ามันหยุด
ไม่เสียงเดินเฮี้ยงโคตรดังเลยสัตว์ มันอยู่ซ้ายทางเดินอ่ะ แล้วอยู่ในห้องด้วย
ให้ผมเห็นแวบนึงนะ จะไปซ้ายก็ไม่ได้ผีไฟอยู่
ติดพิษกูมันฮิวเลือดไม่ได้ แม่งกูไม่น่าปาใกล้ขนาดนั้นเลย
ไม่อยากเคลียร์ตัวไฟ
กูเล็งตรงนี้มีอยู่ถ้ามันงอกถ้ามันออกมา
มันยังอยู่ขวามือผมอะ
เออ ยังเดินอยู่ในห้องอ่ะ สองเสียง ยังอยู่ในห้องเลยเนี่ย กูลองวิ่ง
ไม่เห็นนะไม่โผล่มาเลยว่ะ
แม่งแล้วพิษกูติดยาวเลยตรงประตูเนี่ย
<chuckles>
โอ้ย
เฮ้ย
มันก็ต้องเข้าระเบียงอีกอันหนึ่งอ่ะข้างๆมันอ่ะ
ลงไป
ถ้ายิบลมกูมาตรงนี้อะระเบียงนี้ไหม
ได้เดี๋ยวผมลงไป
โอ้เอ้ยมันยิงตรงไหนวะเดี๋ยวมันยิงกูตรงไหนวะเนี่ย
ตรงระเบียงนี่แหละระเบียงนี่แหละพี่ผมว่า
ไม่เสียงเหมือน มีกระจกเหรอ
เฮ้ยข้างนอกว่ะนอกซ้าย
ฮะ คนละตีละ คนละตีละ
นอกซ้ายเลยตอนเนี้ย นอกเลยเนี่ย
The fuck
ว่าคนละที่แล้วแหละ
โอ้คนละตีคนละตีไอสัตว์มันออกตามมาแล้ว
นี่ เที่ยววินฟิลเข้าหัวผมเลย
เฉีย เรายิงดังเกินนะ ระเบียงเฮียบวกไม่ดีเลย
ที่อื่นซ้อนมาพอดี
ตัวหน้าไปที่อื่นนะ น่าเห็นเร็วน่ารู้เร็วกว่านี้ว่าตรงระเบียงอะ ตรงนี้ไม่มีมุมเลยสัตว์ มึงตายโล่งไหม
อ่าโล่ง อุ๊ยนั่นแหละเชียนี่แหละพี่ หาย มีอีกตัวนึงนะพี่ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ มันไม่ใส่หมวก
ไม่มีเสียงเดินแถวนี้เมื่อกี้
มันใช้วินฟิลสโคปคูณ3หรือ4นี่แหละพี่ มันเหมือนได้ยินเสียงเลยเนี่ย กดอีอะ
มาอยู่ด้านนอกนี่ไอ้ ผมไม่รู้ว่ากี่โคลตี้ไหมเนี่ย หน้าโคลตี้
ใช่คนละที่ผมโดนยิงจากข้างนอกอ่ะ
กูไปชุบไม่ได้ด้วยที่มึงโล่งเกินนะ
มันโล่งไปพี่ เล่นก่อนเลย
เล่นยังไงดีวะ โอ้นั่นนะ
เนี่ยพี่ข้างบน
เห็นแล้ว เฮ้ยพ่อมึงเหรอ
พี่มาเข้ามา
ไอ้เหี้ย
เข้ามาสวยวะหน้า
ตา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 
เฮ้ย
เห็นกูด้วย
มันรอดหน้าต่าง
โอ้พ่อมึงตายกูโง่
กับดักเลย ก็เล่นคนละฝั่งนะได้ ระวังหมา
มีรั้วมันโดดข้ามไม่ได้นะ โอ้มันอยู่ข้างบน
เฮ้ย
เนี่ย
ตัวนึง
ข้างบน
ว่ายนี่ตีข้างนอกนี่เลย แสง
นั่นนะข้างบนกูเห็นแล้ว
เห็นแล้ว
แม่พอซูมเองกูดูไม่ออก โอ้ กูดาว
สวยพี่ แต่ตีนี้ไอตัวนี้แหละผมจำได้พี่
โอ้ยหมาเหี้ยหมาเหี้ย
บอล
เนี่ยกูมองไม่เห็น
เหลือตีไอ้นั่นแหละพี่ตีข้างใน
ยิงออกมา โอ้ยโอ้ยเชือดกระสุนพิษด้วยจริงจังเลย
เฮ้ยไม่ จอมดับอ๋อไม่ดิ
โอ้ยเดี๋ยวไหนวะ เห็นไหม
ไม่เห็นพี่ แป๊บนึงนะ ไอ้จอผมค้างอ่ะ
กูไม่รู้เลย โอ้โหหมาเหี้ย อ๋อทำไมต้องเป็นหมาด้วย
เดี๋ยวชิบหาย
วางไม่ได้วะ
ตีนู้ยิงกันทางออก น่าจะออกได้แล้วตีนู้ เอ้มัน ไม่ตายว่ะ
มีระเบิดอะไรไหมเนี่ยอย่าไปชุบมึงอะ
ไม่พี่เล่นก่อน ค่อยๆเล่นก็ได้พี่ อีเชี่ยนี่แหละยิงหัว ตรงนั้นข้ามมาไม่ได้พี่ มันต้องอ้อมไกลน่าจะข้ามมาทางนี้ ว่าน่าจะอยู่มุมเดิมนั่นน่ะพี่
ไอ้นั่นเมื่อกี้กูเห็นไหม
ใช่ใช่ใช่มุมเดิมเลย
ไอ้เหี้ย ยัดแม่ไอ้เหี้ยหนูนี้ไม่ยอมกูไม่มียาเล่นกูต้องชุบมึงอะ
พี่เก็บยาจากมันได้ไหมอ่ะพี่เก็บแล้วใช่ไหม
เก็บแล้วเก็บแล้ว
พี่ต้องวัดใจ มีแถบไหมอ่ะไม่มีใช่ไหม แต่ฝั่งมันยิงได้อ่ะ
มึงเข้าไปด้านซ้ายนะ มันออกมาอยู่ตรงระเบียง ดาวดาวดาว
อ่ะฝั่งขวาแล้วเหลือฝั่งขวาเหลือซ้ายแล้ว
เออเหลือซ้ายซ้ายซ้ายเหลือซ้าย
เอ้ยซ้ายดิเออ
เต็มยังวะ
ให้ผมขึ้นไปดักเพื่อน
ปาระเบิดมา ดันไปเลยก็ได้ มีบอสเหรอวะ กูรู้ศพแบบ
พี่มี วางให้พี่เพื่อนมันโผล่มา
โอ้มันมีระเบิดเต็มเลยเนี่ย เดี๋ยวจะดันฝั่งนู้นง่ายกว่า
ฝั่งนี้มีบอสอ่ะ
ดันนู้นเลย
ให้เดี๋ยวผมให้ผมดักตรงนี้ไหมพี่เผื่อมันมาช่วยเพื่อน
เอ้ย อยู่ระเบียงนะ เป็นลูกโม่ โอ้โห
ไปลงไปไป
ไม่รู้มันออกไปทางซ้ายหรือขวา มึงโดนเหรออ๋อมึงโดนเหรอ อันนึงก็ทำไม
ตายตายตาย
เชี่ยมึงวิ่งเข้าทางนั้นเลยวะ
ตายตาย ใช่วิ่งเข้าไปเอาคิมโบยัดเลย
เสือนใช่ไหม ไอ้เหี้ย
ไอ้พวกเวโอ้โหมันอาคิมโบนี่ด้วยพี่คิมโบกระสุนเยอะอะ
ไอ้เหี้ย มันยิงไม่โดนเลยสัตว์
อ่าเกือบตาย
ไม่มีคำว่าใกล้เคียงคำว่ายิงโดนเลย
โอ้กระสุนอุ้ยกระสุนพิษด้วย
perk เต็มด้วยไม่มึงดู perk เอ้ย ไม่ใช่ perk เดี๋ยวมันเล่นไอ้นี่
เออขอแล้วกันนะคิมโบเออเอาไปเลย
ไอ้เชี่ยกูงงที่กูยิงโดนหัวเด้อ
โอ้ คิมโบนี่แหละไปยิงบอส
ศพนี้โดนไม่ละ ไอ้นี้ลูกซองดีป่ะ ลูกซองไอ้ ลูกซองแพงอ่ะ ยิงบอสได้มั้งเนี่ย
ลองรัว
ไอ้ลูกซองที่แบบ
ไอ้ปืนใหม่ใช่ปะ
7 นัดอ่ะ หยิบไม่ได้แต่ว่าหยิบไม่ได้แล้วมั้ง
อ๋อ
มันโดนไฟเผาอ่ะ บอสอยู่ไหนขวาเนี่ย
บอสอยู่นี่ห้องนี้พี่
ไอ้แม่พวกเคียนี่แม่งมันเนียนไอ้สัส อันเนี้ย
ผมมีเลือดแค่สองหลอดไม่รู้จะไหวไหม
มาหลบก็ได้ มึงหลบก่อนก็ได้ ออกมาก่อนก็ได้มั้ง โอ้เชอะ
ไม่มีตีมาใช่ไหม
เลือดเท่าไหร่ ไม่มีแล้วเฮียมีอย่างงี้กูไม่ไหวแล้ว
โอ้ยมีระเบิดไดนาไมต์ใหญ่อะ
กูว่ามีแต่มันได้ เฮ้ยทำไมมีสอง เดี๋ยว กูมีไม่มันเป็นรูประฆังอ่ะมันใช่ระเบิดบอสอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่รูประฆังเป็นระเบิดไอ้นี่อะพี่ระเบิดซาวก็เลยนะ
โอ้สองอันเลยอ่ะมัน
ทำเสียงอะ ทางซ้ายหน่อย
มึงเล่นลูกโม่คู่เหรอ
ใช่ อันนี้ผมไปเก็บจากเข้ามาอีกที ปืนกระสุนหมดด้วย
เดี๋ยวมึงมี perk ไอ้นั้นเหรอ perk ถือหลายหลายอันเหรอ เห็นถือสองกับสามได้
อ๋อใช่ใช่ สุ่มได้ไง
โคตรดีอะ
เหมือน ยินเสียงผีน้ำว่ะ ดักทางออกเลยอย่างนั้นเหรอ
แม่อยู่ไหน
ฮะ
ยิงแม่งไง ยิงโดนละ ยิงโดนอีก เฮ้ยยัดแม่ยิงมัน
ไม่ได้